ขณะที่ในมุมของจะนะดูเหมือนจะมีลูกหลานเครือข่ายจะนะเขาถูกควบคุมตัวไป37คน
ใช่ค่ะ
นายกเมื่อวานนี้บอกก็เดี๋ยวจะปล่อยโทษทำก็ได้หนักหรอกแต่อย่าไปทำอีกก็แล้วกันนายกบอกว่าอย่างนั้น
ค่ะ
แต่หลานเครือข่ายจะนะว่ายังไง
คุณไครียะรมัญยะอ่านแถลงการทั้งน้ำตาที่หน้าทำเนียบนะคะอ้างอิงว่ากลุ่มของพวกเธอเนี่ยคือลูกหลานของกลุ่มคนที่ถูกจับไปเมื่อคืนก่อนจะปักหลักสู้ต่อไปค่ะ
พวกเราเดินทางมาเพื่อที่จะปกป้องบ้านของตัวเอง เด็กๆพวกนี้เขาจะมีอนาคตในแผ่นดินของพวกเขา ในแผ่นดินที่พวกเขาสามารถที่จะวิ่งเล่นแค่ไหนก็ได้ วันนี้ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ออกมาเพื่อที่จะส่งเสียง ไม่มีใครอยากมานั่งข้างถนน ถ้า เขา ไม่สุดๆจริงๆ และถ้าหากประชาชนไม่ลุกขึ้นมาปกป้อง ไม่ลุกขึ้นมาปกป้องแผ่นดิน ภารกิจนี้ได้ใช้ชีวิตเป็นเดิมพันค่ะ ด้วยการยืนหยัดว่าหากไม่ได้รับคำตอบการยุตินิคมอุตสาหกรรมจะนะ เราจะไม่ไปไหน ไม่ว่าเราจะถูกทุบถูกทำลายจากกลุ่มอำนาจสักกี่ครั้งก็ตาม ถูกจับอีกกี่รอบ เราจะกลับมายังทำเนียบรัฐบาลเหมือนเดิม เราจะขอยืนยันว่าครั้งนี้ใช้ชีวิตเป็นเดิมพันด้วยการยืนหยัดจนถึงที่สุด การที่คนจะนะถูกกลุ่มอำนาจถูกกลุ่มอำนาจในรัฐบาลทุบ ทำลายเมื่อคืนเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า รัฐบาลเลือกที่จะปกป้องกลุ่มผลประโยชน์แทนประชาชนเจ้าของแผ่นดิน
ขณะที่เมื่อวานนี้หลายภาคส่วนนะครับกสม.กรรมการสิทธิ์พรรคการเมืองเพื่อไทย รวมถึงอย่างคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าใช่ไหม
ค่ะ
นี่ยกเป็นตัวอย่างหลายกลุ่มหลายก้อนออกมาแสดงความเห็นว่า เป็นการล่วงละเมิดสิทธิเสรีภาพประชาชนกระทำการรุนแรงเกินเหตุที่ไปสลายการชุมนุม เมื่อคืนก่อนนี่น้องไบรท์ ขณะที่รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนิพนธ์บุญญามณีสสสงขลานะครับซึ่งต้องถือเป็นเจ้าของพื้นที่
ค่ะ
คุณนิพนธ์เนี่ยบอกว่าเป็นคนชนะด้วย
ใช่
แล้วก็บอกนะครับว่าโดยรวมเนี่ย สนับสนุน เพราะ จะได้ เอาเศรษฐกิจเข้าไปหาชาวบ้านคนในพื้นที่จะได้มีงานทำ ส่วนเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ดูแล้วสร้างหลักประกันว่าจะไม่ให้เกิดปัญหา คุณนิพนธ์ยืนยันนะครับว่ากลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยมารวมตัวเรียกร้องอยู่ที่หน้าทำเนียบเนี่ยจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ในพื้นที่เขาเห็นด้วยคุณนิพนธ์บอกว่าอย่างนั้น พื้นที่เนี่ยมันเป็นพื้นทราย ปลูกอะไรเนี่ยแทบจะไม่ได้เลย ฟังเสียงดูฮะเจ้าตัวสนับสนุนโครงการนี้นะฮะ
ที่ผมเห็นด้วยเนี่ยเพราะว่า เราศึกษาปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้มาเรื่องหลักๆเนี่ยเราแก้ได้หมดแล้ว เรื่องแม้กระทั่งเรื่องการศึกษาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะแล้วบัดนี้เหลือปัญหาเชิงโครงสร้างปัญหาเดียวคือปัญหาความยากจนของประชาชน เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้คนในพื้นที่มีงานทำเนี่ยผมถือว่านี่คือเป็นขบวนการหนึ่งของการแก้ปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเราศึกษากันมาเกือบ 20 ปีแล้วว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย สิ่งที่จะต้องแก้กันก็คือแก้ปัญหาความยากจน
จริงๆนักข่าวถามคุณนิพนธ์ด้วยนะคะว่าเราจะทำความเข้าใจกับคนที่เขาคัดค้านอย่างไรคุณนิพนธ์บอกก็ต้องคุยกันในพื้นที่เขาก็ทำกันอยู่คุณนิพนธ์บอกว่าตัวผมเป็นคนอำเภอจะนะรู้ว่าในพื้นที่เขาคุยกันอยู่แต่ว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งที่พูดยังไงเขาก็ไม่เข้าใจแล้วจะทำกันยังไง
นั่นแหละฮะ เดี๋ยวตามกันดูต่อไปครับทุกผู้ชมครับ